พอมาถึงปุ๊บก็เจอใครไม่รู้ขนของ แล้วซอยก็แคบชิบหายจะเข้ามาอีกก็คือตาม map จริงๆอ่ะมึงตาม map เป๊ะเกินไปปะมาถึงแล้วนะจ๊ะ ร้านอาหารเกาหลี เพราะว่าความอยากกินซัมเก็บซาที่เราสั่งไปแล้วก็ซุปกิมจิเขากินแต่อาหารอินเดียกินแต่ chicken masala chicken butter เบื่อละ <laughs> หัวเราะหัวเราะ แล้วก็กินแต่แบบ แป้งอะไรนะชาปาตีเบื่อเบื่อมาก นี่ บีบกันไปเลย เมื่อกี้เขามีแย่งลูกค้ากันนะเอาบ๊ายบาย เมื่อกี้เขามีสงครามแย่งลูกค้าแย่งผู้โดยสารกัน บีบเลยบีบไปเลย โอล่าของเราติดรถติดอยู่นะยังมาไม่ถึงเลยรอจะ10 นาทีแล้วเนี่ย รอได้ไม่เป็นไร5217ไม่ใช่ รถเรา ก็มานั่งโอล่าเรียบร้อยแล้วนี่อันนี้คือคนขับรถของเรา
Hello Tejpanyavai Kanim. Welcome to Ola Play.
<laughs> มีเสียงเลยนะจ๊ะเรากำลังจะไปร้านอาหารเกาหลีกันซึ่งจะเล่าอะไรให้ฟังคือโอล่าเนี้ยคือมันก็มีแบบบริการประหลาดๆเช่นถ้าเธออยากฟังเพลงบนรถเขาเธอก็แค่จ่ายเงินใครจะไปจ่ายกูคนนึงที่ไม่จ่าย
कॉल कर लिए बात करने के लिए।
เขาพูดกับเราเหรอ ออกไป
टाइम ही नहीं है बात करने का।
เขาไม่ได้พูดกับเรา <laughs> เนี่ยมีแบบว่าอยากดูหนังอยากดูอะไรก็จ่ายเงินเพิ่มตอนแรกนึกว่าฟรีมันก็ฟรีแค่หนึ่งเพลงเว้ยคือแบบถ้ากดปุ๊บมันชาร์จเงินเลยนะคนขับเก็บเงินได้เลยนะ ดังนั้นอย่ามาอินเดียก็อย่าไปซนกดนู่นกดนี่บนหน้าจอของเขาเพราะว่าเขาเก็บเงิน <laughs> นี่มีหนังการ์ตูนมีเพลงให้ดู มีเพลงให้ฟังด้วย ใครที่มาอินเดียก็แนะนำเลยว่าให้โหลดโอล่าหรือ Uber มาใช้แต่ว่าตูนไม่เคยใช้ Uber ที่อินเดียนะใช้แต่โอล่าซึ่งก็โอเคใช้ได้แต่บางครั้งมันก็แบบมันก็จะมั่วๆนิดนึงเมื่อวานก็หงุดหงิด ตอนถึงเดลีอ่ะนี่คือรถ ก็คือก็โอเคไม่โดนโกงแน่นอนเพราะว่ามันมีราคาบอกอยู่เราต้องจ่ายเขาทั้งหมด
नाम बता दे।
109 รูปีไปหิวข้าวแล้วนี่ก็จะ4 โมงเย็นละ ช่วงทดลองหมดนะจ้าอยากฟังต่อก็20 รูปี 20 รูปีเท่านั้น อินเดียก็จะลำใหญ่นิดนึงนะเข้ามาซอยเล็กดูสิ
वो क्लोज हो गया।
ค่ารถก็แค่100 รูปีมันจะคุ้มไหมเนี่ยพอมาถึงปุ๊บก็เจอใครไม่รู้ขนของ แล้วซอยก็แคบชิบหายจะเข้ามาอีกก็คือตาม map จริงๆอ่ะมึงตาม map เป๊ะเกินไปปะโอ้ยหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย มีโรงแรมมีนะ โฮสเทล มาถึงแล้วนะจ๊ะ ร้านอาหารเกาหลี ใช่ไหมเนี่ย ไหนวะเนี่ย อาหารเกาหลีปิด3 เดือนเชี่ยแล้วกูจะมาทำไมเขาบอกว่าปิด3 เดือนจ้าเครียดเลยพอมาปุ๊บร้านอาหารปิด โอ้ย ปิด3 เดือน ไปไหนดีเนี่ยกู อดแดกอาหารเกาหลีปิดดูร้านใหม่กัน ร้านที่เราตั้งใจมามันปิด3 เดือนโคตรเหี้ยเลย กูแล้วคือเช็คใน Google ก็คือแบบเปิดแต่ว่าพอมาถึงปุ๊บปิด3 เดือนจ้า ร้านตรงข้ามเขาบอกร้านอาหารเนปาล ก็เลย มีความจำเป็นต้องหาร้านอาหารเกาหลีใหม่แต่มันโชคดีมากว่าแถวนี้มีร้านอาหารเกาหลีเยอะประมาณ 3-4 ที่ได้เลยทั้งจีนทั้งเกาหลีตอนนี้เรากำลังจะเดินไปอีกที่หนึ่งซึ่งก็เดินไม่ได้ไกลมากประมาณ5 นาทีแต่ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่านะถ้ากูไปแล้วมันปิดนะกูก็คือไม่มีดวงเลยอาหารเกาหลีที่อินเดียตรงนี้เป็นตลาด ขายเสื้อผ้า ขอเรียกว่าพาหุรัตละกันเนี่ยพาหุรัตเลยเนี่ย แล้วอากาศมันก็เริ่มเย็นแล้วว่าต้องรีบกินรีบกลับแล้วไม่งั้นก็เดินฝ่าอากาศหนาวๆกลับแล้วรองเท้าผ้าใบแล้วก็ไม่มีเรามีแต่รองเท้าแบบแซนเดลแบบรัดส้น เราเดินเลย <laughs> ไปฮะเดี๋ยวหาร้านก่อน แม่งอยู่ในหลืบแบบลืบแบบลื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 บเลยอะ ไหนวะเนี่ยคือเข้ามาในซอยเหมือนแบบ หลืบมากเอาปิดปะเนี่ย นี่ปะวะ ใช่ปะวะ ฮัลโหล ฮัลโหล มันคือที่พักแต่ว่าแบบเสิร์ฟเฉพาะคนญี่ปุ่นอะไม่ใช่อันนั้นกูจะไป Korean restaurant หรือว่ามันไม่มีวะใช่ คือเขาบอกว่ามันไม่มีนะที่เนี่ย Korean restaurant เขาบอกเขาไม่รู้จักกันแม่งส่งสต้องปักหมุดมั่วนี่ร้านที่2อะนะตูนก็ยังไม่เจอ ไม่มีดวงอาหารเกาหลีจริงๆด้วยนี่คือเหมือนเข้ามาในสลัมอะไรอย่างเงี้ยนะและข้างในก็เสือกแบบมีโรงแรมหรูด้วยนะเมื่อกี้เราไปถามทางเขาว่าแต่ ต้องปิดกล้องไงมีโรงแรมแบบหรูๆอยู่ข้างในด้วยอะแบบดูดีแต่ว่ารถเข้าไม่ได้ ไม่มีทางรถเข้า มันมีซอยเลยนี่ไงอาหารเกาหลีเนี้ยปิดไปแล้วว้าวคาเฟ่เนี้ย แม่ง โอ้ยหงุดหงิดปิด3 เดือน ต้องมาปิดตอนที่เรามาด้วยนะ ช่างแม่ง ปิดก็ปิด เฮ้อ เจออีกร้านหนึ่งแล้วกินร้านนี้แหละขอดูก่อน มันเป็นอาหารอินเดีย โอ้ไม่อยากกินเลยอ่ะอยากกินอาหารเกาหลี ไม่อะไปดีกว่า ร้านชื่อว่ากิมจิ Korean Restaurant นะ นั่งแท็กซี่ไปแล้ว <laughs> โอล่า ร้านใกล้ๆโรงแรมมันปิดนะแต่อยากกินมากต้องไปกินให้ได้ อยากกินมาก วันรถติดมากเหมือนกัน40 นาทีถึงอ่ะก็ไม่เป็นไรชิวๆไปละ ร้านบอกว่าไปนั่งในห้องเถอะ คนเดียวว่านั่งได้ นี่ก็เลยไปนั่งในห้องนี่โอ้ยอาหารเกาหลี จริงๆเป็นคนก็แบบไม่ได้อะไรกับเกาหลีไม่เกลียดหรือก็ไม่ได้รักมากแต่อาหารก็ได้อยู่ก็เพราะว่ามันถูกปาก นี่ไฟมากเลยนะเนี่ยมาไกลชีพหายแต่ก็ไฟมาเพราะว่าความอยากกินซัมเกียบซาที่เราสั่งไปแล้วก็ซุปกิมจิ ซัมเกียบซา สองคนก็1,000 รูปีกับ400ใช่ปะ1,000 รูปีกับ400 กว่าบาทก็กินได้กินเถอะ กินคนเดียวนะ แหละ อาหารเกาหลีที่อินเดีย คือแบบ คิดถึงอาหารที่แบบถูกปากมากอย่างเช่นพวกอาหาร เกาหลีอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นก็ได้อยู่นะแต่คือเกลียดญี่ปุ่นแต่ก็กินได้อาหารญี่ปุ่นเพราะว่ากินอาหารอินเดียมา20 วันแล้วไม่ใช่ว่าอาหารอินเดียไม่ดีนะแต่กินเยอะไปหน่อย ทำไมเขาหน้าแบบว่าไม่อินเดียเลยคนเนี้ยน่าจะเป็นแบบ ทางตอนเหนือป่ะที่หน้าจีนๆหน่อย เขาจะทำให้เรานะ โอเค
My name is Nirmal.
นิวเบอร์เขามาจากอินเดียตอนเหนือนะหน้าเขาก็เลยแบบไม่เหมือนอินเดียที่แบบเราคุ้นเคยไงหน้าจีนๆหน่อยเนี่ยแล้วก็ทำงานร้านอาหารเกาหลีนี่โอ้ยจริงๆมันก็แบบว่าไม่ได้ตื่นเต้นเลยหรอกนะการเห็นอาหารเกาหลีในต่างประเทศเพราะมันก็มีทุกที่ทั่วโลก แต่ว่าเนี่ยตื่นเต้นเพราะว่าหิวอยากกินมามากแล้วแบบ ไปร้านแรกมันปิดร้านที่สองหาไม่เจอคือเหมือนแบบไม่มีแล้วเหมือนปิดไปแล้วอะอันนี้คือปิดกิจการแต่อันแรกอะคือปิดแป๊บนึงเหมือนมันหายไปไหนไม่รู้3 เดือนแต่แล้วก็เราต้องหารถหาแท็กซี่อีกนะแล้วนั่งไปอีกประมาณ25 นาทีเกือบ30 นาทีอะแล้วก็มาที่นี่แล้วที่นี่เขาเปิดแล้วดีมากด้วยร้านใหญ่ก็เลยแบบตื่นเต้นไงเขากินแต่อาหารอินเดียกินแต่ chicken masala chicken butter เบื่อละ <laughs> หัวเราะหัวเราะ <laughs> แล้วก็กินแต่แบบ แป้งอะไรนะชาปาตีเบื่อเบื่อมาก นี่ อ่ะขอกินก่อนไหมนี่ทำเกี๊ยวตาดีมาก ดีมากเลย จากที่กินอาหารเกาหลีเสร็จก็กลับแล้วคือว่าโอล่ามันดีอย่างหนึ่งว่ามันตั้งเวลาเรียกได้ไงตั้งเวลาปุ๊บแล้วเขาก็มาก่อนเวลานานนี่แหละมาก่อนเวลาเกือบ 5 ถึง 10 นาทีแหละ ที่อินเดียมีดงเกาหลีด้วยนะ คือแบบว่ามีแต่ร้านอาหารเกาหลีของนำเข้าจากเกาหลี พวกมาม่าเกาหลีอะไรพริบเลยแบบขนมจากเกาหลีเมื่อกี้แต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้เดินดูนะเพราะว่าโอล่าเขามาแล้วคือดีมากเลย ไม่แบบอยู่อินเดียมันไม่ค่อยได้กินเนื้อสัตว์ไงมันจะเป็นแบบเป็นแต่อาหารมังสวิรัติอาหารมังสวิรัติมันน่าเบื่อมากบทจะมีอาหารแบบที่มีเนื้อสัตว์ก็ไม่ค่อยอร่อยอ่ะเราแบบเนื้อก็ให้มานิดเดียวเนื้อไก่อย่างเงี้ยส่วนตอนนี้อยู่เดลีนะที่เดลียังไม่เห็นวัวสักตัวเลยแต่ว่าที่เมืองอื่นโหเต็มเลยแม้กระทั่งมุมไบอ่ะมุมไบก็ยังมีวัวแต่เดลีไม่เห็นมี นี่คือบรรยากาศ ตอนกลางคืน ดีมากเลยมาจอดรอ ฉลาดด้วยเพราะว่ารู้ว่า มาถูกแค่มาถูกตามหมุดในแผนที่อ่ะนี่ก็ถือว่าฉลาดแล้วนะเพราะบางครั้งแบบโหแบบต้องให้เราเดินไปไกลๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ป่ะก็คือเราใครเรียกใครอ่ะถ้าในไทยอ่ะเหรอ แก๊ปอ่ะ ช่วยเดินมาตรงเซเว่นตรงซอย7หน่อยได้ไหมครับใครเรียกใคร <laughs> ไปละ